สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ ไหนทีมงานหกล้อ ยังไม่มาเลย คลิปนี้ก็ยังอยู่กับงาน ตักดิน เหมาถมที่ครับ ยังไม่มีทีมงานมาเลย นี่ มาดูบ่อของเรา เจ้ามาร์คซิกเกอร์ อยู่ในบ่อนี่แหละครับ ลงชั้นสองแล้ว ให้ทีมงานหกล้อเพ่นมาสักคันเลย เอาไปอัดจารบีรอก่อนครับ โอ้ตรงนี้ยุบนิดหน่อยตัวนี้ เอาลูกรังมาใส่ ให้ขึ้นสบายๆหน่อย ทางขึ้นเราครับ เอาลูกรังมาปู เอาลูกรังมาใส่ก็ขึ้นง่ายๆนะครับ นี่ยุบตรงนั้นหน่อยหนึ่ง นี่ลูกรังดูครับ ลูกรังหนาอยู่ครับนี่ ตรงนี้นี่ ลูกรังอู้เกือบเป็นเม็ดเลยนี่ สุดยอดเลย เจ้ามาร์คซิกซูเปอร์ครับ นี่ ดูโฉมหน้าของเขา เมื่อคืนเขาก็นอนเฝ้าบ่ออยู่นี่แหละครับ หมอบแขนนอนเฝ้าบ่ออยู่นี่แหละ เจ้ามาร์คซิกในแบบเขาลึกหกเมตรครับนี่ ในแบบที่เขาทำไว้ลึกหกเมตร ได้อย่างน้อนี่เนาะ <laughs> ได้หกเมตรอย่างน้อ เอาเช็ครถครับ ไฮดรอลิกนี่ไฮดรอลิกขาดนิดหน่อยครับนี่ ไฮดรอลิกต้องอยู่ประมาณนี้ครับนี่ไม่เกินขีดนี้และไม่ต่ำกว่าขีดนี้ครับ ขาดน่าจะประมาณสิบกว่าลิตร สิบลิตร นี่ ขีดสาม วี กล่องดักน้ำครับ คันนี้สภาพดีมากครับคันนี้ สภาพดีมาก ดูน้ำมันเครื่องครับนี่ เออน้ำมันเครื่องขาดนิดหนึ่ง น้ำมันเครื่องขาด ประมาณครึ่งลิตรครับ น้ำอ่ะโอ้น้ำไม่ขาดครับ หลังเดอร์ก็ไม่ค่อยได้เช็คครับคันนี้ไม่ค่อยได้เปิดฝากระโปรงเลย เพราะว่า มาทีไรเจ้าของจะเช็คให้ตลอดเลยครับ เจ้าของรถแกก็เช็ครถให้ครับ เราก็ ไม่ค่อยได้เปิดฝากระโปรง เวลาเรา จะเช็คแกบอกว่าเช็คแล้วแกว่างี้เอาเช็คแล้วก็เช็คครับ นี่ ดูน้ำมันมอเตอร์หน่อย น้ำมันมอเตอร์ ไม่ขาดครับ ต้องเช็คอย่างเงี้ยครับ ถ้า เรามาแต่เช้าเราก็ต้องเช็ค โอ้ <laughs> ต้องรอกุญแจเหมือนเดิมครับว่ากุญแจ ไม่อยู่กับเรา โน รอกุญแจเหมือนเดิม เอา อัดจารบีรอแล้วกันกระบอกอยู่ข้างนอกครับนี่ เมื่อวานเราไว้กระบอกข้างนอก อัดจารบีก่อนครับ